ภูตพรายน้ำสาวสวยจากตำนาน Greek ภูตน้ำใส ไนแอด คือภูตที่อาศัยอยู่ตามน้ำพุ บ่อน้ำ และลำธารสะอาดที่มีความเลื่องชื่อในเรื่องของความงาม เปรียบเสมือนน้ำลำธารที่ใสบริสุทธิ์ ตามตำนานนั้น ภูตน้ำไนแอดถูกกล่าวว่ามีรูปร่างที่บอบบาง มีผิวหนังแวววาวสีรุ้งเหมือนเกล็ดปลาที่สะท้อนกับแสงอาทิตย์ ซึ่งอาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเทพที่เป็นตัวแทนแห่งแม่น้ำ ภูตน้ำไนแอดนั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งมีบทบาทในแต่ละวัฒนธรรม บางก็ว่าภูตสาวทำหน้าที่ปกปักรักษาน้ำธรรมชาติให้บริสุทธิ์ ซึ่งมีพลังในการรักษาและชำระล้าง บางพื้นที่ถึงขั้นมีพิธีกรรมบูชาไดแอดโดยการจับสัตว์ไปถ่วงน้ำเป็นๆ ซึ่งมีความเชื่อว่าน้ำจะได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ และจะมีสรรพคุณในการรักษาโรคและบาดแผลได้ และบ้างก็ว่านักเดินทางผู้หลงทาง หากพบเจอกับไดแอดเข้า ก็จะได้รับการชี้แนะแนวทางอย่างถูกต้องปลอดภัย และถ้าหากพบเจอกับไดแอดบางตนที่มีนิสัยขี้เล่น